กราบสวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า วันนี้มาพบพ้อกับน้องดาวอีกแล้ว ยามแลงๆ สิมานั่งขูดตีนเห็ดพี่น้อง เห็ดที่เฮาซื้อมาจากตลาด บรรยากาศยามแลงๆ อยู่บ้านสวนเด้อจ้า อันนี้สิเป็นส้ม เขาเอิ้นว่าหยังแม่นี่นะ ส้มหยังเกาะ ส้มขี้มอด แม่นบ่ ส้มโมง ส้มขี้มอด เขาว่าซั่น ส้มโมง
บ่ได้อยู่ข้างหลังนะแม่
ใบส้มโมง ยุงพี่น้อง อยู่สวนก็ยุงซุ่มขนาดเลย นี่ส้มโมง เฮาสิเอาไว้ใส่แกงเห็ดกับนึ่งเห็ด อันนี้สิเป็นเห็ดเผาะ เห็ดเผาะมันสิเป็นเห็ดเผาะผายเด้อจ้า นี่ เฮาสินึ่ง นึ่งแล้วเฮาก็สิเฮ็ดแจ่วปลาแดก จ้ำแจ่ว นึ่งกินกับแจ่วปลาแดก ไล่ยุงให้แหน่โตเนาะ เฮาก็สิมาขูดเห็ดเผาะกะ แม่ค้าเพิ่นล้างให้เป็นที่เรียบร้อย มันยังบ่หลอนคักปานใด เฮาก็สิมาขูดออกนำ เห็ดเผาะผายมันสิล้างยากเด้อจ้า บ่คือเห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะหนังนี่สิล้างง่าย แล้วก็รสชาติก็สิแซ่บต่างกัน สมชื่อหั้นแหละพี่น้อง เห็ดเผาะหนังว่าซั่นซะ ก็สิแซ่บกว่ากัน ยุงก็สิมาลอยกินขากินแข้ง สิมาขูด โน่ หาแนวมาขูดช่อยกันนะแม่โน่ ฮอดยุง นี่เห็ดปวก ปวก เห็ดปวก เราก็จะเทลง อันนี้สิมีดอก เป็นดอกบานๆ มีดอกบานแน่ จ้า เห็ดปวกเนี่ย เดี๋ยว ขออนุญาต ชึบ นี่พี่น้องบ่เห็นเห็ด น้องโตโน่สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
น้องโตโน่ไล่ยุงให้แม่ อันนี้สิเป็นดอก อยากออกบานๆ แน่เด้อจ้า มีดอกใหญ่นำนี่ <laughs> แม่นยังเอาไปกินครึ่งหนึ่ง นี่ เห็ดปวกดอกใหญ่พี่น้อง นี่ อันนี้สิเป็นดอกบาน อยากออกบานๆ แน่ นี่ ตัวนี้สิเป็นดอกจูม ดอกจูมๆ งามๆ ขายาวๆ เลยนี่จ้า เอา นี่เนาะ ดอกงามๆ เลย ขี้ดินเต็มเลยนี่ ว้าว พี่น้อง จ้า เห็ดปวกจูมงามๆ ดาวสิมาแกงกินแลง อาด อันนี้ก็จูมคักอีหลี อันนี้จูมของแท้เลย อันนี้ค่ะ เดี๋ยว แม่ อีแม่บ่เห็นหุง อันนี้สิดอกจุ่มๆของแท้แท้เลยนี่ นี่จ้า งามๆเลย จุ่มๆเลยจ้า ตัวโนไหลยุง เราก็สิมาขูด ไผสิขูดช่อยหนูบัดนี้นั่น
เจอจะมาลงมา
ไปนำใบเตยไปตัวโน นำใบเตยมาขูดตีนเห็ด
เขาว่ากูเป็นแล้วกูว่าสิบ่มีออกเบิดนี่
บ่อีแม่ได้มาขูดช่อย เห็ดปวก เป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง แกงแซ่บๆ กินไม้ปีไม้เดือนจ้า ครั้งแรกของปีเด้นี่ เห็ดปวก ครั้งแรกของปีนี้
โน้เอ้ย
เห็ดปวกงามๆ
แค่นี้มันหลาย
จำสมใจเลยจ้า ดาวน่ะไปตั้งแต่เว้นๆพี่น้อง ไปนอนอยู่ตลาดผู้นอน <laughs> ไปนอนถาซื้อเห็ด สมกับที่รอคอย ไปนั่นแม่ค้าหากะลงขายบ่ได้หลาย ไปนอนว่าซั่นไปนั่ง ไปนอนถาลัดแม่ค้ามาซื้อ เพราะว่าถาลัดแม่ค้ามาขายเห็ด
โยกันแกงค่ะแกง
นี่ เห็ดดอกใหญ่ๆนี่ จะอีหยังเอาไปกินนะวื้อ
เอาบ่วงมาโน่
ดอกใหญ่ๆเลย
โน่
จักอีหยังเอาไปกินดอกมันวื้อ
โน่เอาบ่วงมาดูกูจะขูดบ่วงเด้อ
เอาบ่วงมาให้แม่ใหญ่ขูดซอย ว้าว นี่เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง อาหารตามฤดูกาล ฝนตกมาก็สิบ่อึดแนว สิจงไว้ใส่แกงหน่อไม้นำ แกงหน่อไม้กินอีกก่อนจักมื้อ แล้วก็สิใส่หอยโขงนำแกงหน่อไม้กะมื้ออื่นเด้อ ฟังเบิ่ง ถ้าบ่มีข้าวหลายเราก็สิไปหาหน่อไม้อยู่กออยู่หลุมมาแกงจ้า แกงใส่เห็ดปวก เอาเห็ดปวกดอกใหญ่ ตัวน้ำปลาพร ตัวซื้อน้ำปลาพรได้อันนี้นะ นี่นะมันสิวื้อๆ แต่ว่าเอาธงนี่นะมันมีดอกใหญ่ <laughs> มันมีดอกใหญ่น้ำจ้องดอก เฮาซื้อนี่เฮ็ดทั้งเบิดนี่รวมในราคาเท่าใด 50,000 กีบ เป็นเงินบาทเท่าใด เงินบาทเท่าใดเนาะ 100 ปลายพี่น้อง บ่ฮอด100เนาะ ลืม 100 หนึ่ง 60 กว่าพัน <laughs> บ่ฮอด100เด้อพี่น้องเห็ดปวกสองถุงนี่
ท้องทงบ่นี่นะ
แม่น ตัวนี้ซื้อน้ำปลาพร 20,000 กีบ ตัวจุ่มๆนี่นะ ตัวจุ่มๆนี่อัน 30,000 พี่น้อง 30,000 กีบเด้อจ้า ถุงละ20กับถุงละ30เห็ดเพาะกะ 30,000 คือกัน แต่สีหวานจ่วยๆพี่น้องนี่ดอกเห็ด
ดอกจูม
งามเลย เพิ่นขายอยู่ เห็นเขาเจ้าเอาลงขายในเฟซ แม่นโลละ300 บาทพี่น้อง เห็ดปวกนะโลละ300แล้วก็ มีใครละว่าโลละ300อันนี้ค่ะ บ่แม่นใดโลละ300,000 300,000ก็ เท่าใด 1,000ก็600,000ปลายก็ประมาณ400ปลาย
บ่รู้กินข้าวกันน่ะจะอิ๋ว
400พี่น้อง โลละ400นี่จ้าเฮากำลังจะมาเกี่ยม แกงเห็ดเห็ดเฮาก็ล้างลงหม้อเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็ข้างหม้อเฮาสิมาใส่หมักพริกพี่น้องหมักพริกกันน้อยๆย้านคุณยายเผ็ดคุณยายเพิ่นบ่กินเผ็ด เฮาก็เพราะว่าหมักพริกเจ้านี่หมักพริกป้า แม่นสิเผ็ดเป็นพิเศษเฮาก็สิบ่ใส่บ่หลายเด้อ เอาหมักพริกลงไปแล้วก็ส้มพี่น้องส้มหยังใบหยังก็แม่ ส้มโมงบ่แม่นใบติ้วอันนี้สิเป็นส้มโมง ที่เกิดตามป่าเห็ดเฮาก็สิเอาใส่ จั่งซี้ ใส่เกลือนำจ้านี่ถ้าหม้อเดือดเฮาจั่งสิใส่น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้า โอเคเฮาก็สิเอาผ้าหมอมาอัดถ้าหม้อเดือดเฮาจั่งสิมาปรุงรสอีกเทื่อนึง จ้า ปิดฝาไว้ก่อนรอหม้อเดือดก่อน หม้อเดือดแล้วจ้าใส่น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าลงไปเลยเพื่อความนัว ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องแกงเห็ด ต้องได้ใส่ ตามด้วยผงนัวเด้อจ้า สุกแล้วจ้าเอาผักอีตู่ลงไป ขั้นตอนสุดท้ายหอมๆเลย แกงเห็ดปวกจ้า สุกพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานจ้าพี่น้องแกงเห็ดปวกยั่วๆจ้า กินข้าวแลงนำดาวเด้อพี่น้องแกงเห็ดปวกฝีมือดาวเองจ้า อันนี้มีทั้งดอกจูบมีทั้งดอกบาน อาหารแลงวันนี้สมใจเลยพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าขายแพงๆในโทรศัพท์ว่าโอ้ยคือสิบ่ได้กินดอกว่ะ มื้อนี้เพิ่นได้กินจบเจือ หวานจ่วยๆเลยจ้าปกติแถวสวนดาวก็ออกอยู่เด้อพี่น้องแต่ตอนนี้มันยังบ่ออก <laughs> แต่เก่าก็เคยได้เก็บอยู่นำแถวสวนแคมคลอง พร้อมเสิร์ฟจ้ะพี่น้องแต่งใส่ปลาโตกแต่งใส่ปลาขาวเป็นที่เรียบร้อย แกงเห็ดปวกอันนั้นจะเป็น แจ่วปลาแดกกินกับต้มหน่อไม้แล้วก็นึ่งเห็ดเผาะเด้อจ้า กินข้าวอยู่กับสิเอาเมียนซะก่อน
พักตรงนี้ก่อน
ไปนั่งให้ดีเบิดอยู่เนี่ยมาไปตอง
พักนี้ก่อน
เอาไปปุระ เอาไปขังหมูคุณย่ามาอีกเจ้านะ โอเค
เห็นอยู่
เฮ้ย
สวัสดีปลาลุงกินข้าวแรงเด้อ
สบายดีป่ะลุง
กินไปเถอะไปตองไม่เห็นอยู่
สบายดีป่าลุง
กินข้าวแกงเห็ดปวกเด้อ
กินข้าวแรงเด้อจ้าแกงเห็ดปวกแซ่บๆซิมซิม อีหยังอีดากะสิกิน
อยากกินลูกปลานี่ อยากกินลูกปลาเขาเลย
เบิ่งชิมเบิ่งก่อน
ไม่ยังบวงนั่งลงสวัสดีป้าลุงก่อน สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป่าลุ
อยากกินน้ำได้ยังบ่ได้
ง
อยู่ได้จอบนั่นไปเอาจอบ
กินอยู่ ผู้จอบเอาให้น้องแน่นะในโต๊ะนะ เจ้าว่าเป็นยังไง
ไม่ยังอันนี้ ไข่ยังอันนี้
ไข่
หืม
โอ้ยมันย่อยนะลูกเอ้ย ได้เร็ว
อืม
ตัดออก นี่จ้าเห็ดปวกจุ่มๆ
เอานะ เอานะ ไอ้อีนาวนะ
เอาทำไมน้ำมันไม่ง่ายนะ
รู้ตัวอยากได้
บ่วงเบิดเหรอ บ่วงเอาไปถิ่มเบิดเถอะ
หมดเลย หนึ่ง สอง สามเจอบ่ได้
โอ้ย
บ่วงอยู่ตู้พู้นแหล้ว
มันไปใช้ใส่ระบบ
โจสุดดิ
บ่วงกับพากันเอาไปถิ่มเบิด ใส่น้ำถิ่มน้ำ
เอาอีก
เอาอีกขอบใจไม่ง่ายจะบ่ได้ยินน้ำหายนะ
มา
ขอบใจเด้อ
มาเดี๋ยว
ใหญ่เอ้ย หน่อไม้
หวานบ่ฮะ
หวานหวานเนาะ
มันไม่ขาวเนาะ
หน่อไม้หน่อนางดิน
แล้วถ้าไปหากินเธอเถอะ
ขาวขาว ยายน้องใบเตยเอาหายเพิ่นไปหาแล้วก็ต้มลงขายตลาด เอามาใหายแล้วลูกๆหลานๆกิน
เอาน้ำมันก่อนเด้อนัว
นี่จ้าเห็ดเพาะเห็ดเพาะผายกินกับแจ่วปลาแดก เวลาเอายังลูก
นี่พ่อกู
เอาน้ำเอาน้ำมาให้น้องอีกเนี่ย น้ำ
เย็นแล้วบ่ลูก เย็นไรให้มะนาวนะมันกินไม่หมด
อย่างงุ้มติลูกเบิ่งแม่เอาหาอีหลาที่กินใช่ป่ะ อ่ะกินเบิ่งดูหวานได้เนี่ยอ่ะหวานจ่วยๆเลย
มาแล้ว
เป็นปลาลุงกินข้าวเลยกินข้าวแกงเห็ดน้องนาวเด้อ
เอาให้ไป
ว่าแล้วแม่นาว
มาดู กินข้าวเด้อ
เอาสอง
นี่ดอกนี่หวานลูกกินเบิ่ง
เอาไปสองอันเลยเดียวของเจ้ากับของข่อย ไม่ยัง เฮ็ดนี่นะเอาให้ข่อยน้ำ
แซ่บ หอมหอมหวานหวานๆจ้า แกงเห็ดปวก
เก่ง
เอาบ่เด้อ
ยำได้หรือว่าพนัก
อืม
เฮ็ดพ่อนางเฮ็ดพ่อผายบ่นาง
พ่อใหญ่กับแขวบดี ไม่พ่อผาย หนึ่งกินกระเจียวปลาแดก
โอ้เป็นเสียงสิบ่ได้บ่ได้บ่พนัก
นะ อ่อนๆ
อ่อนอยู่
ฉันละได้เอาไหมสบายดีปะลุง
นี่บาดู
บายบายฝากติดตามแม่น้องมะนาวหน่อยเด้อว่าดู
เงาเด้อ
งาวเยอะขอบใจเด้อจ้า
ไปกินได้จ้า
นบพร้อมขอบใจเด้อ เอาน้ำขวม <laughs> ขอบใจเด้อ โอ้ยเก่ง